อัปเดตพอร์ต longlongthun ใน Binance นะครับที่เราเทรดด้วยกัน 500 USDT เป็นยังไงบ้างในคลิปนี้เรามาดูกันครับ สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากเพจ longlongthun ครับคลิปนี้ครับเราจะมาอัปเดตนะครับตัวพอร์ต 500 USDT นะครับที่เราเปิดกันแล้วก็ทำการเตรียมพอร์ตในครั้งก่อนไปแล้วนะครับว่าตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้จริงเนี่ยเรายังไม่ได้เข้าไป action หรือว่าเปิด position อะไรเลยนะครับในตัว 500 USDT อันนี้นะครับแต่วันนี้ผมจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง mindset นะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเงินการจัดการเงิน money management นะครับว่าเราควรจะจัดการยังไงนะครับแล้วก็การคำนวณ leverage นะครับถ้าเกิดเราจะใช้ในการเทรดตัว future ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวหน้าแอปพลิเคชันของ Binance เลยครับและนี่นะครับก็เป็นตัวหน้าจอของตัว Excel ใช่ไหมครับที่เราทำบัญชีไว้ในคราวก่อนเนาะเราก็จะรู้แล้วว่าเงินเข้าออกเท่าไหร่นะครับกำไรเรามีเท่าไหร่นะครับแล้วเงินที่เป็นส่วนเหลือในการเทรดเนี่ยเราเท่าไหร่นะครับคราวนี้สิ่งที่ผมอยากจะพูดเพิ่มเติมกับเพื่อนๆก็คือเรื่องการจัดการเงินหรือว่า money management นะครับซึ่งผมได้วางแผนไว้ว่าเราจะเล่นทั้งหมด10 ไม้ 10 ไม้ก็คือ 10 position นั่นเองซึ่งแต่ละ position เนี่ยถ้าเกิดเรามีเงินต้นอยู่ 500 ใช่ไหมครับเราก็จะสามารถเล่นได้ไม้ละ 50 ดอลลาร์นะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมเตรียมรายละเอียดมาละก็ใส่เข้าไป 50 50 50 50 นะครับอันนี้ 10 ไม้ใช่ไหมนั่นหมายความว่าเราสามารถตายได้ 10 ครั้งเลยนะครับถ้าเปรียบเทียบเหมือนการเล่นเกมเนี่ยเราก็จะสามารถ restart ได้ใหม่นะครับถึง 10 ครั้งนะครับกว่าเงินเราจะหมดนะครับอันนี้ต้องคิดก่อนว่า worst case ของเราเนี่ยคืออะไรคือเงินต้นเราหมด 500 ดอลลาร์นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องบริหารจัดการยังไงให้เฮ้ยเราตายยากที่สุดนะครับก็คือเราแยกทหารไปเลยเป็น 10 หน่วยนะครับ หน่วยแรกเอาไปลบหน่วย2เอาไปลบนะครับถ้าหน่วยแรกเอาไปลบชนะเราก็จะได้ทรัพยากรกลับมาที่บ้านเราใช่ไหมครับได้กลับมาเสร็จปุ๊บเราก็มาบริหารจัดการใหม่นะครับคราวนี้เรื่องการ money management เราจะแบ่ง 10 ไม้อันนี้เพื่อนๆเข้าใจแล้วเนาะเราจะไปดูกันที่หน้าตัว Binance ก่อนว่าสมมุติเราจะเล่นไม้แรกนะครับเราจะทำยังไงคราวนี้ในตลาดของคริปโตนะครับมันจะมีอยู่ 2 ส่วนหลักๆก็คือฝั่งของที่เป็น spot ใช่ไหมแล้วก็ฝั่งที่เป็น future นะครับบางเหรียญเนี่ยเราไม่สามารถเทรดใน future ได้นะครับผมก็จะเทรดให้เพื่อนดูใน spot นะครับคราวนี้เราก็ต้องมาหาเหรียญก่อนว่าเหรียญที่เราจะเทรดเนี่ยนะครับมันคือเหรียญประเภทไหนเหรียญตัวไหนที่มันเข้า gap นะครับที่จะเริ่มเทรดกันนะฮะเงื่อนไขเขาก่อนเนี่ยผมพูดว่าเราจะเทรดกันในตัว time frame ที่เป็น 4 ชั่วโมงใช่ไหมแต่มันติดปัญหาที่ว่า เวลาสมมติผมออกไปข้างนอกเงี้ยแล้วผมจะเปิด position เนี้ยผมจะอัดวิดีโออะไรยังไงผมก็คิดอยู่ว่าจะทำยังไงดีซึ่งผมหาคำตอบได้ละว่าเราอ่ะเดี๋ยวผมจะ login เข้าไปในโทรศัพท์เครื่องนึงด้วยเผื่อตอนคืนเนี่ยผมมีสัญญาณในการเข้าใช่ไหมผมก็จะเข้าไว้ทิ้งไว้นะครับแล้วก็มาอัปเดตพอร์ตเพื่อนๆดูทุกอาทิตย์ในตัวหน้าจอของเบราว์เซอร์ของ Binance นะครับสิ่งที่เราจะไปหาเหรียญกันใช่ไหมเราจะไปหากันยังไงเราก็จะไปหาในตัว Trading View นะครับซึ่ง ผมจะดูในส่วนของ ตัว Crypto Screener นะครับตรงนี้ในการที่จะช่วยหาเหรียญนะฮะแล้วก็จะมีเหรียญใน list เนี่ยที่ผม list ไว้เนี่ยเยอะมากเลยหลายเหรียญเลยครับก็มาไล่ดูได้แต่มันไม่เพียงพอหรอกนะครับใน gap ที่เราจะเล่นกันนะครับคราวนี้เรามาดูในฝั่งของตัว Crypto Screener กันผมเคยสอนเพื่อนๆไปในคลิปก่อนหน้าละก็ลองไปย้อนดูกันได้นะครับอันนี้เราใส่ฟิลเตอร์ไว้นะครับ5แบบอย่างแรกเลยก็คือ Exchange ที่เราเล่นก็คือ Binance ถูกไหมครับ Percentage Relative Strength Index ก็คือตัว RSI เนี่ยต้องมี ปริมาณเนี่ยที่มากกว่า 70 นะครับค่ามากกว่า 70 ก็คือ 71จนถึง 76นี่เองก็คือขึ้นมาเยอะแล้วนะครับแล้วก็ค่อยๆเล่นแล้วก็ MACD เนี่ย อยู่ที่ 12 26 นะครับ 2 อันเลยเราลองดูซิว่าถ้าสมมติเราเปิด time frame 4 ชั่วโมงมันขึ้นไหมเนี่ยมันขึ้นเห็นปะ เมื่อกี้ผมกดใหม่แป๊บนึงนะ4 ชั่วโมงนะครับนี่เห็นไหมมันขึ้นละ ขึ้นเหรียญอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ย TVK USDT เราไปกดดูดิว่าเป็นยังไง มันเขียวแรกหรือเปล่าโอ้โหมันหลายเขียวแล้วเนี่ยมันขึ้นมาเยอะแล้วนะครับจากถ้าเพื่อนเห็นเนี่ยเราเปิดกราฟ4ชั่วโมงใช่ป่ะของTVK เนี่ยมันขึ้นมาตั้งแต่ 0.2 ดอลลาร์นะครับขึ้นมาเนี่ยโห 0.4 ขึ้นมาประมาณเกือบเท่าหมดแล้วขึ้นมาเยอะอะแล้วพอมันขึ้นมาเยอะปุ๊บความเสี่ยงในการเล่นเราเยอะถูกไหมเราเสียเปรียบอะถ้ามันขึ้นมาสูงแล้วอะเราจะ cut loss ตรงไหนเราก็ต้องคิดก่อนก่อนที่จะเข้านึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้มันมีแค่ TVK มันก็จะขึ้นมาเรื่อยเดี๋ยวถ้ามีตัวที่มี volume ขึ้นมาใหม่ตามเงื่อนไขของเราหรือว่าRSI ขึ้นมาตามเงื่อนไขหรือว่าตัว MA เนี่ยมันก็จะขึ้นตรงนี้เราก็มาไล่ดูกันนะครับเดี๋ยวถ้าผมเห็นตัวไหนเนี่ยผมก็จะจดไว้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติบางทีตอนกลางคืนเนี่ยนอนอยู่ใช่ไหมก็จะ เทรดเลยเทรดไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอา history มาให้เพื่อนๆดูเนาะว่ามันกำไรขาดทุนยังไงนะครับแล้วผมเข้าตรงจุดไหนบ้างคราวนี้เหรียญที่เราสมมุติเราหาแล้วมันไม่มีอ่ะอย่างเงี้ยเราก็ไปไล่ดูเนี่ยที่ favorite นะครับ favorite ที่เราใส่ไว้เราก็ไล่ดูว่ามันมีเหรียญไหนบ้าง BTC ดูซิว่าเป็นเขียวแรกไหมใน4ชั่วโมงไม่ใช่เห็นปะ
FTM นะครับดูดิเห็นไหมก็ยังไม่เขียวแรกเห็นไหมครับยังแดงอยู่ Luna นะครับ Luna ก็ยังไม่แดงเอ้ยไม่เขียวโซนะฮะก็ยังไม่เขียวเห็นไหม ADA เดี๋ยวไล่ดูก็ยังแดงอยู่ ETH อ๋อเพิ่งแดง ETH เพิ่งแดง
ด็อกก็ยังแดงอยู่คราวนี้ในลักษณะของ future ใช่ป่ะเราสามารถเล่นที่เป็นขาลงได้ถ้าเกิดเราเจอสัญญาณที่มันเป็นแดงแรกเนี้ยเราอาจจะเปิด future ฝั่ง short ได้นะครับแต่นั้นเดี๋ยวรอดูไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราอาจจะเปิดในฝั่งที่เป็นฝั่ง long ก่อนก็คือฝั่งขาขึ้นก่อนคือเห็นที่มันเป็นเขียวแรกก่อนเราค่อยเล่นนะครับเคยลองไล่ดูก่อนดิแบรนด์นะครับมีไหมโอ้ ซูมออกมาโอ้โหไม่ลงมาเยอะละ นี่มีอัลฟาตัวหนึ่ง อัลฟานะครับอัลฟา USDT อันเนี้ยเขาเขียวมาประมาณ1แท่ง2แท่งเห็นปะ อันนี้อยู่ในโซนที่อ่ะไม่ได้น่าเกลียดคือเพิ่งเริ่มเขียวนะครับเราก็สามารถเข้าไปเทรดได้อันนี้ผมได้1ตัวแล้วเนาะ นะครับ1ตัวที่เราสามารถเข้าไปเทรดได้คราวนี้เราไปดู ในฝั่งของ Exchange Binance ก่อนว่าเข้ามาปุ๊บ เราจะเทรด Alpha เนี่ยมันเทรดได้2แบบก็คือ Spot แล้วก็ Future ใช่ป่ะนะครับเราไปดูว่า Future มันมีไหมเพราะว่า Spot มีอยู่แล้วเนาะเราเข้าไปเปิดดูใน Future นะครับ USDSM Future นะครับแต่ละประเภทเนี่ยผมได้อธิบายไปในคลิปก่อนแล้วเพื่อนก็ไปย้อนดูได้เนาะนะครับอันนี้ก็จะไปเร็วๆเนาะสำหรับคนที่ได้ดูคลิปพวกก่อนหน้าของเรามาละนะครับเราลองมาดูว่ามันมีอัลฟามันมีไหม นี่นะฮะ พอดีใช้ใน iPad บางทีมันจะชอบกระตุกนิดนึงอัลฟามีเห็นไหมแล้วก็เห็นไหมสัญญามันจะเป็นลักษณะของ perpetual contract นะครับก็คือเป็นสัญญาที่ระยะยาวตลอดไปเลย perpetual นะครับเราคลิกเข้าไป ขึ้นมาเป็นอัลฟาละ ตัวสัญญาราคาอัลฟาเนี่ยมันเราสามารถเปิดเป็น time frame 4 ชั่วโมงก็ได้นะครับมันจะขึ้นเป็นตัวเดียวกับตัว Trading View ที่เราเปิดไปเมื่อกี้หน้านี้นะครับอันเดียวกันนะครับคราวนี้เราก็มาดูว่า 1.1824 ใช่ป่ะอันนี้ใกล้ๆกันเนาะราคาตัวสัญญาเนี่ยมันจะมีการเหลื่อมล้ำอยู่นิดนึงนะครับก็คือมีคนซื้อมากกว่าขายมากกว่านิดนึงนะครับเหลื่อมล้ำกันอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องคำนวณต่อไปถ้าเกิดเราจะเล่นอัลฟาเนี่ยครับเราก็ต้องดูว่าเราจะใส่เงินเข้ามาเล่นเท่าไหร่นะครับซึ่งเราคำนวณไว้ละ50 ดอลลาร์ถูกป่ะเราก็ไป transfer มานะครับ transfer มาใส่ใน ตัวกระเป๋าเงินที่เป็น future ของเราเพราะว่าเงินตอนนี้โดยรวมของเราอะ500เนี่ยมันอยู่ในตัว spot ใช่ไหมครับเราเข้าไปในนี้มันจะมีเศษเหรียญของผมอยู่ด้วยเนาะ แต่ตัว USDT เนี่ยมี500เห็นไหมฮะเราก็กดอะไรโอน นะครับโอนแล้วก็เลือก USDSM Future นะครับแล้วก็เลือกเหรียญที่เราจะโอนนั่นคือ USDT ปึ๊บนะครับ เห็นไหมจำนวนเต็มมันมีอยู่500เห็นไหมฮะคือทั้งหมดเห็นไหมครับเราก็เลือกให้50แล้วกดยืนยันอันนี้คือไม้แรกที่เราจะเทรดกันเราจะเทรดใน Alpha นะครับแล้วก็เข้าไปในตัวเห็นไหมมันเขียนโอนเรียบร้อยแล้ว เข้าไปที่ USDSM Future แล้วก็เมื่อกี้เลือกเป็น Alpha ไว้เนาะ มันหลุดออกมา มันชอบเด้งออกมา เป็น BTC คือเข้ามาปุ๊บมัน automatic อะเป็น BTC ตลอดเลยนะครับคราวนี้สิ่งที่เราจะคุยกันต่อก็คือเรามีเงินเข้ามาละอยู่ในนี้ละนะครับ เงินที่เราเข้ามาเนี่ยเห็นไหมมันจะเข้ามาเป็น available เนี่ย50 USDT คือเมื่อกี้ที่ transfer เข้ามาอยู่ในกระเป๋าละเตรียมเทรดได้นะครับสิ่งที่เพื่อนจะต้องดูคือลักษณะของตัว leverage นะครับ leverage เนี่ย มันเป็นแบบไหนเป็น cross หรือเป็น isolate นะครับอันนี้ได้อธิบายไปในคลิปก่อนหน้าหลายทีแล้วเหมือนกันนะครับ isolate กับ cross เนี่ยต่างกันยังไงต่างกันตรงที่ตัว cross เนี่ยเวลามันกินเงินในกระเป๋าเรามันจะกินใน future ทั้งหมดเลยแต่ถ้าเกิดเป็น isolate เนี่ยมันจะกินแค่เงินที่เราเล่น ส่วนนั้นส่วนเดียวนะครับอันนี้ผมมาใช้เป็น cross ดีกว่าให้เพื่อนดูนะครับก็กดยืนยันไปสิ่งต่อมาที่เพื่อนจะต้องดูก็คือตัว leverage นะครับ leverage ตรงนี้มัน automatic ให้เราอยู่แล้ว20ซึ่งผมคิดว่ามันเยอะมากนะครับความหมายของ leverage 20x เนี่ยคืออะไรคือถ้าเรามีเงิน100เขาจะให้เราเล่นได้ 2,000 อันนี้คือความหมายของเขาเนาะ 20x ก็คือ 20 เท่านะครับถ้าเกิดเราคิดกลับกันว่าถ้าสมมุติเราเล่นในไซส์ 2,000 นั้นนะถ้าเงินที่เราวางมัดจำของเขาคือ 100 ถูกปะแล้วถ้าเงินตรงนั้นเงินที่เราขาดทุนอ่ะมันขาดทุนจนถึง 100อ่ะแสดงว่าพอร์ตเราของเราจะถูกปิด เพราะว่าอะไร เพราะว่าเหมือนเราเข้าไปในคาสิโนใช่ป่ะ แล้วเรามีเงินให้เขาแค่นี้ ถ้าไม่มีเงินเล่นต่อแล้วเขาก็จะให้เราออกจากคาสิโนเหมือนกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นแบบ 20x เนี่ย มันเท่ากับว่าพอร์ตเราอะสามารถดอดาวได้แค่ 5%นะครับ ซึ่งหมายความว่าพูดง่ายๆก็คือถ้าอัลฟาเนี่ยมีการ drop ของราคาลงมา 5% พอร์ตเราจะระเบิด คิดแบบเร็วๆง่ายๆเลยนะครับ แต่ถ้าสมมุติเราปรับเป็น 10x ล่ะ ซึ่งในนี้ผมจะให้เพื่อนๆเทรดไม่เยอะก็คือ 5x ถึง 10x ไม่ต้องซิ่งมากนะครับ เอาเป็น 5x แล้วกัน ความหมายของ x คืออะไร ความหมายของ x คือถ้าเรามีเงิน 100 เราเล่นได้ 500 ถูกไหมครับ นั่นหมายความว่า 100 ของเราเป็น 20% ของ 500 หมายความว่าเงินเนี่ยจะปรับลดลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆนะครับ จนครบ 20% พอร์ตเราจนถึงจะระเบิด นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ตลาดมันจะสวิง 20% เนี่ยก็ค่อนข้างน้อยอ่ะไม่ได้เยอะเนาะนะครับ ก็อาจจะบางช่วงแล้วแต่ก็ไม่ค่อยเห็นแบบบิตคอยน์ลง 20% อะไรเงี้ยไม่ค่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเล่นประมาณ 5x ก็ได้ safe safe นะครับ แล้วก็เรียนรู้ไปก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเริ่มมีความรู้มากขึ้นแล้วเราอยากซิ่งอยากเล่นเยอะๆอะไรเงี้ยเลเวลเยอะๆก็ค่อยว่ากันแล้วแต่คนดีกว่านะครับ ก็นี้เราให้เป็นความรู้สำหรับเพื่อนๆเนาะเราก็ให้เป็น 5x พอ ปรับเป็น 5x พอ เพราะฉะนั้นเห็นไหมเงินตรงเนี้ยที่เรามี 50 แล้วเราเล่น 5x นั่นหมายความว่าเราจะเทรดได้ 250 ดอลลาร์นะครับ ก็คือคูณ 5 เข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองเข้ากันเลยเนาะในตัวอัลฟาเนาะ แล้วก็เราจะดูทุก 4 ชั่วโมง ผมก็จะคอยมาดูให้เพื่อนๆว่ามันเริ่มแดงหรือยัง ถ้ามันเริ่มแดงเราก็ขาย แล้วเราก็มาทำบัญชีกันว่ามันขาดทุนหรือมันกำไรนะครับ เดี๋ยวเราใส่เลยแล้วกันเนาะ ตัวอัลฟาตรงนี้เราปรับเป็น USDT ดีกว่า จะได้เห็นจำนวนเงินชัดๆเนอะว่าเราจะเล่นเท่าไหร่นะครับ เราเล่นเป็นครบเลยเนาะ ก็คือ 100 ก็เขาจะมีหักตัวค่าธรรมเนียมไว้ด้วยนิดนึงนะครับ ก็คือเราสามารถเล่นได้อยู่ประมาณ 248 นะครับ ก็กดไปเลย กดที่ Market ก็ได้ ซื้อที่ Market ไปเลยนะครับ ซื้อลองไปละ ได้มาแล้วนะครับ นี่ Alpha USDT เป็นแบบ Perpetual Contract นะครับ Leverage คูณ 5x นะครับ ไซส์อยู่ที่ 248 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ entry price นะครับ เพื่อนดูดิว่าเราเข้าถูกไหม เห็นไหมเข้าถูกนะครับ ก็คือ 1.18223 นะครับ ที่เราเข้าไปนะครับ ตอนนี้ mark price นะครับ ที่ 1.18 นะครับ ราคาตลาดตอนนี้มันมีการขยับ drop ลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็ liquidation price เห็นไหม เราจะอยู่ที่ 0.95 เลย ก็คือลงไปจากเนี้ยประมาณ 20% โดยประมาณนะครับ margin ratio ประมาณ 5% นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น profit แล้วก็กำไรขาดทุนที่กำลังวิ่งอยู่ P&L นะครับ มันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนั่นเอง เดี๋ยวบางทีผมจะมาอัปเดตโดยใช้ตัวแอปพลิเคชัน แต่เพื่อนๆบางคนเนี่ยบอกว่าจอมันเล็กมันมองไม่เห็นในโทรศัพท์อ่ะ ผมก็เลยเข้ามาในเบราว์เซอร์ดีกว่าจะได้เห็นกันครบถ้วนทุกคนนะครับก็นี้ก็ตอนนี้ติดลบไป 0.5 ดอลลาร์ละนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าสมมุติมันมีการ ขึ้นต่อหรือว่าขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็เราก็จะมารีวิวกันเนาะว่าเราจะทำไงกันต่อกับ position นี้นะครับหรือว่าถ้าเกิดมันแดงลงมาแดงเนี่ยเราก็จะ cut loss ไป แล้วก็ขาดทุนเท่าไหร่แล้วก็มาทำบัญชีกัน สรุปความรู้ในวันนี้กันนะครับของตัวพอร์ต 500 USDT นะครับที่เราทำด้วยกันนะครับสิ่งแรกเพื่อนๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการ management เงินนะครับเรื่องการคำนวณ position นะครับแล้วก็เรื่องการเปิด future นะครับการ search หาเหรียญก็ค่อนข้างครบถ้วน ถ้าใครมีคำถามนะครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามในคอมเมนต์ของYouTube ของเราลงทุนได้เลยนะครับหรือว่าในเพจของเราลงทุนก็ได้นะครับแล้วถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ดีๆนะครับที่ทางเรารวมมาให้ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของคริปโตนะครับในฝั่งของ traditional market นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับทางช่องด้วยนะครับจะได้ ไม่พลาดเนื้อหาดีๆนะครับที่เรารวบรวมมาให้แล้วก็ถ้าเกิดเรามีอัปเดตอะไรจะได้ pop up ขึ้นมาก่อนเลยนะครับแล้ววันนี้ผมก๊อฟนะครับขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ